มาเก็บผักหนามครับ ผักหนามหลังบ้าน มีแต่ต้นใหญ่ๆ ผักหนามพันธุ์ใหญ่ครับเนี่ย พุ้นน่ะ ข้างในมัน อยู่ทางล่างก็มีครับ ผักหวาน เอาบ่ได้ มันอยู่เลิกแฮง เนี่ย มีแต่ผักหวานครับ แต่บ่แม่นผักหวาน บ่แม่นผักหวาน ผักหนามครับ นี่ผักหนาม อยู่หลังบ้าน ต้นมันเกิดอยู่ข้างกำแพงครับ บ่ได้ปลูกครับเนี่ย มันเกิดเอง พันธุ์ใหญ่ นี่ แต่ผักหวานนะผมปลูก ผมละหลงกัน มาเบิ่งผักหวาน มันก็เก็บผักหนาม ก็เบิ่งผักหวานนำ อันนี้ก็หน่อไม้ครับ หน่อไม้บงหวาน อันนี้ปลูกกัน เอาพันธุ์มาจากกาฬสินธุ์มาปลูก เดี๋ยวสิเบิ่งผักหวาน นี่ผักหวานครับ ปลูกมาประมาณปีหนึ่งนี่แหละ กำลังใหญ่ กำลังงาม พี่เลี้ยงมันเป็นต้นลำไยครับ แต่เขาว่าต้นบักขามเทศจะดีกว่านะ อันนี้ต้นบักม่วงครับนี่ ต้นบักม่วง ภาษาไทยเอิ้นว่าต้นชะมวง นี่ก็ผักหวานครับ อยู่ทางล่าง ต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยง เขาบอกว่าต้นมะขามเทศมันจะดีกว่าต้นลำไยครับ ผมก็เลยปลูกไว้ นี่ อันนี้ก็ผักหวานครับ นี่ต้นมะขามเทศ อนาคตมันก็สิเป็นพี่เลี้ยงต้นผักหวานครับ ต้นบักลำไยนี่ก็สิเอาออก มะขามเทศ อันนี้ก็มะขามเทศครับ เพิ่งปลูกมานี่ <laughs> ปลูกวาง 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ย ได้มาแล้วครับ ผักหนาม ไปเก็บเอาว่างหันนี่ นี่ พันธุ์ใหญ่ครับ เบิ่งต้นมันอวบคัก นี่ เบิ่งลำต้นมันนี่ อวบครับ อ่อนๆ เนี่ย อ่อนๆ ผมก็สิเอาไปห่อใส่ใบตองครับ เอาห่อใส่ใบตอง เอาใบตองห่อแล้วก็เอาเกลือโรยครับ เอาเกลือโรยแล้วก็